สำหรับคนที่ใช้ Clip Studio นะครับ แล้วมีคำถามหนึ่งสงสัยว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราจะ login เครื่องอื่นๆได้ไหมนะได้กี่เครื่องนะครับอ่ะมาตอบนะ อันนี้เป็น handheld game ของครูออมนะ ซึ่งครูออมมีคอมพิวเตอร์ประมาณ 4 เครื่องนะครับ 4 เครื่องนะ PC 2 นะครับโน้ตบุ๊ก1นะ แล้วก็เนี่ย handheld 1นะ เรามา setup ลงไปในหลังจาก setup เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็น Clip Studio เวอร์ชัน3นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ทำการ login เข้ามาก่อนนะครับ login นะ แล้วก็อ่ะ โอเค ต้อง login ก่อนนะ สำหรับอันนี้สำหรับคนใช้บนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ไม่นับบน iPad นะ ไม่นับนะครับlogin เสร็จแล้วนะ ไม่มีอะไรครับ เข้า draw เลยนะครับหรือเข้า Paint เลยนะ Paint เสร็จปุ๊บ นี่อันนี้ขอดูหน้าจอนี้ด้วยกัน พอดีมันสองหน้าจอนะ มันจะมีถามคำถามนะจำคำถามนี้ไว้นะครับว่า คุณจะ ยังไงต่อนะยังไงต่อนะ have already ex นะครับ จริงๆต้องถามคำถามมาสิทำไมมันถามคำถามนี้ ขออนุญาตเปิดไมค์ได้ไหม ขออนุญาตเปิดไมค์นะ จริงๆมันต้องถามเป็นคำถามหนึ่งนะครับ เอาใหม่ โอเค อ่ะ นี่ต้องขึ้น เอ๊ะทำไมมันไม่ยอมให้เข้าแป๊บนึงนะ I already นะจริงๆต้องขึ้น มันต้องขึ้นบอกมาว่า decollect อีกเครื่องหนึ่งนะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้ยังขึ้นเลยนะมาตอนนี้ไม่ขึ้นละ เออ ช่างมัน I have already นะปึ๊บปึ๊บนี่ขึ้นมาอย่างนี้ละอ่ะ นี่มันจะต้อง deactive นะครับ นี่ Studio นะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ ผมจะเป็น EX นะครับ 1 EX 3 3 Pro อ้าวแล้วไอตัว Pro ผมไปไหนวะ อันนี้เหมือนกันมั้ง ทีนี้ครับจะขึ้น deactive นะครับ อย่างนี้นะแต่ผมต้องเป็น EX ดิ เออทำไมมันให้ install เวอร์ชันเก่าวะ <laughs> ปกตินะ ปกติแสดงว่ามัน ไอตัวนี้มันอัปเกรดเลยนะครับ จริงๆเราจะต้อง install กลับไปก่อนนะครับ แต่เอาเป็นว่าปกติแล้วกัน ปกติเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นมันจริงๆก็ขึ้นแต่หน้าต่างเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่พอดีเวอร์ชันผมน่าจะเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเจอปัญหานี้ก็กดตรงนี้กัน กดเนี่ย deactive ไปนะครับ แล้วก็ yes ไปนะครับปุ๊บมันจะให้ยอมให้ใช้งานนะเนี่ยให้ยอมให้ run นะครับ เออ ได้ละ แต่ถ้าเกิดใครที่ขึ้นแบบผมนะ ก็ แบบประมาณใช้ PC นะ แล้วมันแบบ เอ้ย ผมลง EX ไว้นะทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะทำไมถึงให้ install private version นะ เพราะว่าไม่ใช่ private version เพราะว่าไอตัว Clip Studio มันอัปเดตเรื่อยๆนะ อัปเดตเรื่อยๆ ดังนั้นอ่ะ อันนี้จะเป็นสำหรับอัปเดต pass เท่านั้นนะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเอาแบบตัวถาวรอ่ะที่มันไม่ใช่อัปเดต pass เราต้องย้อนครับย้อนกลับไปใช้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ